สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน คุณครูสวคนศิริพักษ์หรือคุณ Kru Tookta นั่นเอง วันนี้จะพานักเรียนมาฝึกร้องเพลง เกี่ยวกับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ชื่อเพลงนั้นก็คือเพลงการคูณเศษส่วนค่ะ เด็กๆ พร้อมที่จะฝึกร้องเพลงกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมแล้ว เราไปฝึกร้องเพลงการคูณเศษส่วนกันเลยค่ะ วิธีการร้องนะคะ เอาคูณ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  เอาคูณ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  เป็นการเพิ่มพูนทวีจำนวน เศษส่วนคูณกันอย่างไร เศษส่วนคูณกันอย่างไร เธอจ๋าจำไว้ไปไหนอย่าลืม เธอจ๋าจำไว้ไปไหนอย่าลืม เศษเขาให้คูณเศษ เอ้า ส่วนเขาให้คูณส่วน ใช้กระบวนการคิดคำนวณ เธอจ๋าอย่าได้เรรวน เธอจ๋าอย่าได้เรรวน คำตอบเศษส่วนนั่นคือผลคูณ คำตอบเศษส่วนนั่นคือผลคูณ เนื้อเพลงนะคะ สั้นง่ายจดจำง่ายนิดเดียวเลยค่ะ เด็กๆ อย่าลืมฝึกร้องเพลงการคูณเศษส่วนนะคะ การฝึกร้องเพลงที่เกี่ยวกับวิชาที่เราเรียนจะช่วยให้เราจดจำเนื้อหาในเรื่องนั้นได้ดียิ่งขึ้นค่ะ เด็กๆ อย่าลืมฝึกร้องเพลงการคูณเศษส่วนนะคะสำหรับวันนี้ครูขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน